ครับพบกับครูจันให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้เจอกันครับที่นาอีกแล้วนะครับไม่ได้ไปไหนหรอกครับช่วงนี้เลิกจากงานก็รีบมาทำนาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่าคลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมสองห้า หกหกนะครับทำไมถึงบอกว่าไปทำงานวันนี้ไปอบรมนะครับหาเลิกอบรมเลิกจากอบรมบ่ายสามก็เลยไปซื้อน้ำมันแล้วก็ลงมานาทันทีนะครับนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศทุ่งนานะครับที่ตัดใบข้าวไปเจ็ดถึงสิบสี่วันทำไมถึงบอกว่าเจ็ดถึงสิบสี่วันเพราะว่าเราตัดตั้งแต่เสาร์อาทิตย์โน้นนะครับจนวันนี้วันอาทิตย์แล้วก็จะเจ็ดถึงสิบสี่วันแต่ไม่ได้ตัดวันเดียวกันนะครับ ว่าเจ็ดถึงสิบสี่วันก็ต้องมีนี้ตัดได้สองวันเนี่ยที่เป็นอย่างนี้นะครับ ได้สองส่วนอันนี้กี้นี้นะครับเขาบอกว่าให้ผมแค่นี้พอว่าเขาเสียดายข้าวที่มัน อย่างเขาเสียดายเขาบอกเสียดายแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เสียดายหรอกนะครับ แต่คือยังไงก็อย่างนั้นเห็นไหมคนฝั่งโน้นเห็นไหมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งนาเลยครับข้าวเขาสูงสวยเขาไม่ได้สนใจครับตัดเลย อันนี้เลยเอาออกสักหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวแพนกล้องไวๆหน่อยนี่ตรงนี้ออกเลยเพราะว่ามันสูงนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยมันสูงผมก็เลยเอาเอาออกเพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับถึงแม้จะงามจะอะไร ข้าวมันก็ล้มลงน้ำนะครับข้าวที่ล้มลงก็เสียหายรวมไปถึงข้าวมันลีบนะครับไม่มีน้ำหนักอีกด้วยนะครับทำให้ผมต้องเอาออกไปเลยตรงนี้ แม่เขาเสียดายข้าวครับแต่ผมไม่เสียดายหรอกนะครับเพราะว่าข้าวยังไงมันงอกมามันก็จะสวยเดี๋ยวผมพาไปดูเจ็ดถึงสิบสี่วันนะ ว่ามันงอกขึ้นมาเขียวแค่ไหนอันที่ตัดออกเห็นใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับแต่อันนี้งอกขึ้นมาใหม่นะเขียวเลยเพราะว่า ทำไมเขาถึงบอกว่าเพราะว่ามันก็ลดลด ต้นไอ้ลดไอ้สารอาหารลงไปเยอะนะครับนี่ผมก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะครับอันนี้ตัดรอบไปนี้แล้วนะแต่มันรกผมไม่เดินเดี๋ยวผมเดินพาเดินไปตรงนู้นต้นนี้ยาวมาก ในระหว่างเดินก็พูดไปด้วยก็คือว่าถ้ามันสูงใหญ่เกินไปเกินเกินความจำเป็นนะครับสารอาหารใต้ดินมันก็ดูดขึ้นมาเยอะพอมันดูดเยอะมันก็ไม่แย่งอาหารอันที่อยู่ใกล้เคียงใช่ไหมมันก็ทำให้ใบ เขียวแต่แรกๆอ่ะต่อไปมันก็จะเป็นลักษณะอื่นไปนะครับเพราะว่าธาตุสารอาหารหมดนะครับผมก็พูดตามความเข้าใจของผมนะครับจริงๆแล้วมันก็ใช่แหละนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยผมเนี่ยมันสูงมากเลยนะ สูงมากเลยตรงนี้ยิ่งสูงใหญ่นะครับสูงแต่ท่วมหัวเลยตรงเนี้ย ผมตัดมันซะนะครับผมเอาใบมันไว้นี่แหละไม่เอากลับบ้านด้วยเดี๋ยว จะไปเอาหญ้าฝั่งนู้นใน คูนาไปให้วัวนะครับส่วนตรงนี้หมักไว้นี่เลยนะครับนี่ตัดอ้อม ไปตรงสระน้ำตรงนี้นะครับเพื่อว่า ให้มันเป็นลักษณะของมันสวยเกินไปแล้วก็ให้มันเกิดงอกขึ้นมาใหม่เพื่อบังคับให้มันเตี้ยนั่นเองนะครับแล้วก็สารอาหารเองก็พอเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาใหม่แล้วมองว่าเขียวนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูตรงโน้นดีกว่าตรงที่ผมตัดไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วไปหาลูก สัปดาห์ก่อนโน้นนะครับตัดวันเสาร์อาทิตย์มันจะเป็นยังไงไป ไปครับเดินไปดูกันนะครับทำไมต้องถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เพราะว่ามันไม่มีคลิปออกอากาศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ได้ดูกันว่าการตัดใบข้าวนะครับตัด ตัดทำไมครับตัดก็เพื่อฝังผลผลิตนะครับเพื่อ อยากจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับอย่างผมเองกับพ่อตาที่ร้อยเอ็ดเนี่ยทดสอบมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ทดสอบก่อนโควิดอีกเพราะโควิดก็สามปีรวมนั้นก็ข้างหลังไปก็สองปีเคยเอาคลิปออกอากาศไปแล้ว นะครับได้หลายครั้งออกไปแรกๆไม่มีคนดูเลยมีคนดูย้อนหลังเรานะครับทุกวันนี้ นะครับก็ได้หลักหมื่นอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าบางทีมีคนดูย้อนหลังด้วยเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามันดีแค่ไหน นะครับ มันก็เกิดจากการคุมหญ้าไปด้วยนะครับ ถ้าเราตัดออกแล้วเนี่ยข้าวนะมันจะขึ้นมาก่อนเลยมันจะงอกขึ้นมาก่อน นะครับ ดูนะพามาดูวันที่ตัดเมื่อวาน ตัดเมื่อวานแต่เนี่ยเนี่ยตัดเมื่อวานเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตัดเมื่อวาน วันนี้มันเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะ นะ วันนี้เริ่มงอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับงอกขึ้นมาแล้ว เนี่ยมันงอกขึ้นมาแล้วเนี่ยซูมดูใกล้ก็ได้ไม่ลงไปเห็นไหมครับตั้งยอดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าไม่ลงไปหรอกนะครับ ส่วนอันนี้ที่เห็นเนี่ย เขียวๆนี้นะครับนี่ ตัดไปตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว เสาร์ที่เท่าไหร่วะไม่จำไม่ได้ แต่วันนี้ถ่ายทำสิบหกกรกฎาคมก็คือเสาร์ที่แล้วนั่นแหละน่าจะต้นต้นเดือนนั่นแหละนะครับจนวันนี้ครึ่งเดือนแล้ว ก็ถึงบอกว่าตั้งชื่อคลิปยังไงข้าวนะครับตัดใบ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ <laughs> ทำไมต้อง เจ็ดถึงสิบสี่ ก็เพราะว่า หนึ่งถึงสิบสี่ ก็ได้เออเอา หนึ่งถึงสิบสี่ เพราะนั่นก็หนึ่งวันแต่เขาอันที่ตัดใหม่ๆเนี่ยหนึ่งถึงสองวันแน่นอน ส่วนอันนี้ สิบสี่ วันแน่นอนวันนี้วันอาทิตย์ก็ตัดวันอาทิตย์ก็ครบ สิบสี่ สิบห้า วันนะครับเอาสิบสี่แล้วกันเออวันนี้ไม่ต้องนับหรอก อันนี้ตัดทั้งทั้งนาเลยนะครับตัดทั้งนาเลย เนี่ยค่อยๆแผนกล้องช้าๆนี่ตัด ทั้งนาเลย เห็นไหมเขียวงามนะตอนนี้ที่จะเห็นได้ชัดคือข้าว มีข้าวอย่างเดียวหญ้าไม่มีนะครับหญ้าไม่มีเพราะว่า หญ้ามันขึ้นยังไม่ทันนะครับหญ้ามีแน่นอนแต่ว่าหญ้ามันอยู่ข้างล่างนะครับหญ้ามันอยู่ข้างล่าง หญ้ามันกำลังจะขึ้นมานี่ดู หญ้ามันกำลังจะขึ้นมาแต่ข้าวมันยาวแล้วนะครับ แค่นี้ก็เถอะเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกตั้งแต่ตีห้ายันแปดโมงเช้าผมไปอบรมเนี่ย ขี่รถไปท่ามกลางสายฝนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะครับ พาชมเลยเดินชมกันเรื่อยๆฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้นี่จะบอกว่ามีแต่หญ้าเลยนะแต่วันนี้มันเหมือนจะ มีข้าวแซมขึ้นมาแล้วนะครับดูนะครับนี่มีข้าวแซมขึ้นมาแล้ว ตรงนั้นที่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเพิ่งตัดไปได้ประมาณสักสองวันผมมาตัดวันพฤหัสนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะ สามสี่วันเนาะสองวันสามวันนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ไม่แน่นอนเราตัดตัดตามวันที่เราว่างนะครับนี่เห็นเขียวๆเนี่ยก็ เมื่อก่อนก็มีหญ้าเยอะกว่านี้แต่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มจะขึ้นมามีผลนะครับ ส่วนข้าวตรงที่ผมขับมอเตอร์ไซค์มาเขาเรียกผมเอาเอาเอาหญ้าอยู่เอาใบข้าวเขาเรียกว่าผมจะเอามาขอใบข้าวไปให้วัวผมผมจะไปตัดของผมผมว่า นี่ครับ กำลังเขียวสวยเลยนะครับเดี๋ยวเดินลงสักนิดหนึ่งนะไม่อยากเดินไปเยอะ นี่ครับ นี่เห็นไหมมุมมุมสูงบ้างนี่ โอ้ นะครับ ก็กำลังงามนะครับผมกำลังถอดยอดขึ้นมานะครับนะว่าจะไม่เดินก็อดใจไม่ไหวให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆสักหน่อย เถอะนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมี มีหญ้าอยู่หรอกแต่ว่าถ้ามันแตกกอขึ้นเมื่อไหร่แล้ว เนี่ยมีน้ำแล้วนะวันเมื่อวานไม่มีน้ำแบบแสดงว่าเมื่อเช้าฝนตกหนักฝนตั้งแต่ตีเท่าไหร่วะตีห้านี่แหละตีห้ากเป๊ะๆเลยแหละ นะครับ ผมรู้สึกตัวก็เฮ้ยฝนตกผมสังกะสีบ้านมันดังนะ เนี่ยครับก็สุดๆแหละนะครับ ดีมากแล้วนะครับก็ตัดแล้วก็อันนี้ตัดเสร็จไปไม่พร้อมกันนะครับกลับมาจากหาลูก ผมก็มากระหน่ำเจ้านี่เลยนะครับผมมากระหน่ำเจ้านี่นี่ กระหน่ำไปถึงตรงนั้นแหละแต่ที่มันยาวกว่าก็คือสิบสี่วันไอ้ที่มันสั้นก็น่าจะสัปน่าจะไม่ถึงสัปดาห์ดีนะครับแต่เนี่ยไฮไลท์ของมันก็คือถ้าตัดแล้วฝนตกมาเนี่ยข้าวมันจะขึ้นอย่างเดียวเลย หญ้าอย่าหวังจะได้แดกนะครับหญ้าเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะได้กินมันนะครับถ้าข้าวมันได้ขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ดู อ่า เอานาตัวนี้ก่อน อ่าไปทีละนิด เร็วแล้วก็แพนแพนแล้วก็เร็วปุ๊บเนี่ยเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งข้างหลังบ้างฝั่งนี้บ้างไปดูฝั่งนี้ เนี่ยอันนี้ก็ตัดเหมือนกันเนี่ยตัดจะไปถึงนู่นแหละเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ยแม่บอกว่าเอาแค่นี้แหละ ให้แม่ดูก่อนว่า ปีนี้ผลผลิตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขายังไม่เชื่อนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่านาข้างๆทางนี้เขาไม่ตัดนะ เป็นนาคนบ้านผมเองแหละแถวเนี้ยแต่ว่าทางนาฝั่งนั้นเนี่ยนะตรงนี้ใกล้ๆเขาไปเนี่ยนิดนึงทางที่ผ่านมากี้เนี่ย เป็นบ้านหัวช้างเขาก็จะตัดเนี่ยเขาตัดข้าวเขาแบบสวยเลยนะ สูงมากเลยเขาตัดใช้เลยเขาก็ไม่ได้งึดนะไม่ได้สนด้วยว่ามันจะ สวยอะไรแค่ไหนเพราะว่าสวยไปมันก็ล้มอยู่ดีพอถึงเดือนพฤศจิกา นะปุ๊บอ่าตุลาพฤศจิกาก็ใกล้สู่ ฤดูเก็บเกี่ยวก็ล้มล้มจุ่มน้ำ อ่าข้าวก็รีบทิ้งหมดนะครับไม่ได้อะไรเลยอ่าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยครับ เดินมาดูก็ได้เนี่ยครับกำลังเริ่มขึ้นมานะครับนี่ กำลังขึ้นมานี่ก็เหมือนกันก็กำลังขึ้นมา อ่าผมโชคดีที่ตัด นาตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ตรงนี้ตัดครึ่งหนึ่งเนี่ยค่อยมาดูผลผลิตตอนนั้นผมก็จะถ่ายเรื่อยๆเลยหากินอยู่กับไร่กับนาเนี่ยช่วงนี้ นะครับอ่าถ้าขอแค่ลูกผมไม่ป่วยผมก็จะมา นาสลับกลับไปทำงานก็สลับกลับไปหาลูกนะครับก็จะให้ความอบอุ่นกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับ คุณแม่ผมก็ต้องดูแลนะครับนะ ดูแลแบ่งเบาภาระช่วยคุณมงคุณคุณแม่นะครับอ่าใครจะดูก็ดราม่าก็ว่ากันไปก็ไม่เป็นไรดราม่าก็ด่าไป ก็เป็นครูไทยแต่เกษตรแล้วอะไรเงี้ยก็ผมแบ่งเวลาได้มีอะไรไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะครับเนี่ยตอนนี้ก็หกโมงหกโมงแล้วนะ แต่ผมจะตัดหญ้าในในนี้ก่อนเอาไปให้วัวก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนใบมีดตัดข้าวออกจะเอาเอา เอาใบธรรมดา นะครับเนี่ยแหละครับเท่าที่เห็นนี่แหละครับผมเป็นไงบ้างนะครับก็จะเดินถ่ายนะครับผมเวลาไม่ค่อยมีเดี๋ยว แผนกล้องอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเผื่อมีคนสนใจ อ่าเนี่ยครับ อ่าเผื่อมีคนอยู่ที่กรุงเทพหรือที่ต่างที่ต่างประเทศ อยากบอกว่าเฮ้ยกลับมาบ้านฉันจะมาทำนาหรือถ้ารวยแล้วก็กลับมาก็อาจจะไม่ทำก็ได้ <laughs> แต่ผมไม่รวยหรอกผมก็เป็นชีวิตข้าราชการจนๆคนหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็จะอยู่ท้องไร่ท้องนาของผมนี่แหละ มีนาให้ให้ทำก็ทำไปไปประกบกับงานประจำแต่งานประจำจะไม่เสียส่วนที่นาเสียได้ช่างมันนะครับ งานประจำเรา กว่าจะแลกมาด้วย การเป็นขนาดนี้เนี่ยต้องสู้ชีวิตมาค่อนข้างสูงนะครับนะถ้าไม่สู้ชีวิตอย่าหวังว่าจะผ่านมาได้เท่าทุกวันนี้นะครับนะ อ่ะนี่นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับนะพี่น้องทุกท่าน นะ เอาละครับนั่นแหละครับผมก็วันนี้ครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับก็พาท่านผู้ชมมาชมข้าวที่ตัดใบนะครับแล้วก็ตัดใหม่ด้วยวันนี้ตัดใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบมีดตัดหญ้าไปตัดหญ้าไปให้วัวก่อนนะครับสักหน่อยนึงนะฮะยังไม่ค่ำดวงตะวันยัง ยังอยู่นู่นไหนล่ะมองไม่เห็นเลยเอ้า นั่นแหละมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยปิดเนี่ยอยู่ตรงนี้นิดนึงแต่ว่าผมเคยกลับทุ่มนึงก็พอกลับได้แล้วตัดหญ้าสัก สิบนาทีก็ก็ได้กินแล้วแหละผมว่านะครับนะ นั่นแหละนะเดี๋ยวเดินถอยหลังเรานะครับเพราะว่าแสงมันมาฝั่งนี้มันจะได้สะท้อนหน้าเรา นะครับคลิปนี้คุณจะได้ฟรีสไตล์ก็เลยครับว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับดูดูให้ผมหน่อยนะครับนะคนขยันหาคลิปนะพยายามหานะเมื่อก่อนหาบ้างไม่หาบ้างทุกวันนี้พยายามเพราะว่ามีลูกต้องเลี้ยงดูอยากจะได้จุนเจือบ้างวันละสิบ บาทก็ยังดีวันละห้าบาทไทยก็ยังดีปกติคลิปผมจะอยู่แค่นี้แหละห้าบาทสิบบาทวันไหนได้ยี่สิบบาทให้ดีใจมากนะครับแล้วก็ทำไงได้เราทำในคลิปแบบนี้คลิปบล็อกคลิปอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยได้ไปจับประเด็นเราถ่ายมั่วเราไม่ได้ถ่ายเรื่องเดียวเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับถ้าถ่ายเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันคลิปเขาจะดันมันเขาแต่เราไม่ได้เงินหรอกเราก็ถ่ายไปอันไหนได้ก็เอาอันไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีงานประจำอยู่แล้วนะครับเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้คุณจะได้ฟรีไตล์ครับว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย